แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
พวกเรา
แซ่บพา
แซ่บ
พาซ่า
ซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โฮ
เราแจกชัวร์ทุกวันจริงๆนะคะวันนี้แจกเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันไปเลยค่ะแต่ว่าต้องรับสายนะใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆเหมือนเดิมเลยค่ะสแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรมาได้เลยค่ะ
ครับ
ส่วนช่วยกันแซ่บในวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นพายกรอบ
อ
โอ้โ
บอกเลยว่า
า
ฮ
กรอบมากๆใครได้ชิมนะชิ้นเดียวอ่ะไม่พอ
อื้อฮือ
โอ้โฮ
สัก10 ชิ้น20ชิ้นนู่นน่ะ
แน่นอน โอ้
ได้
พอนั่น
20 ชุดเป็นยังไงคุณแพม
<chuckles> ชิ้น
20 ชิ้น 20 ชิ้น
อ๋อแสดงว่าอร่อย
แหมแซวฉันจังนะ
<chuckles> หยอกหยอก
จริง
คือมันอร่อยจริงๆค่ะ
หยอก ครับผม
อืม
บอกเลยวันนี้ห้ามพลาดราคาดีด้วยค่ะ
อืม
ส่วนอะพูดถึงปีใหม่คือใกล้ถึงแล้วเนาะ
อ้อ
อืม
มี plan จะไปเที่ยวไหนกันไหม
ใกล้แล้ว เนี่ยยังหาอยู่เลยอยากไปที่ที่มันอากาศดีๆอะไรอย่างงี้
นี่ไปกับพี่อาร์ม2คนอะไรแบบนี้ <chuckles>
ผม ส่วนผมไปไหนก็ได้ครับถ้าคุณแพมไปด้วย
ไม่ไปแล้ว
อ้าว <chuckles> อ้าว
ไปคนเดียวได้ไหม คือจะบอกแบบนี้ถ้าไม่มี plan
อืม
ไปรับลมหนาวกันไหม
โอ๊ย ด
อ๋อ
เบื่อีร้อนแล้วอะอยากพาไปเชียงรายเลยค่ะตอนนี้ที่เซ็นทรัลเชียงรายเขากำลังมีงาน
โอ้
อืม
แล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ไทยแซ่บ ตอนรับเดือนแห่งความสุขกับเทศกาลสีสันกาสลอง สีสันตอนรับลมหนาว เอาใจนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแอวเหนือกันที่จังหวัดเชียงราย ที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย ในระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ถึง 31 มกราคมปีหน้า ภายในงานคุณจะได้พบกับต้นคริสต์มาสหมอกพันวา สูงกว่า 15 เมตร ที่ถักทอด้วยผ้าธรรมชาติ และคงอัตลักษณ์ของ 6 ชนเผ่าในจังหวัดเชียงราย เอาใจนักช็อปนักชิม กับกาสีสันกาสลอง Night Market ที่รวมร้านเด็ดเมนูดัง signature ของเชียงราย มาไว้กว่า 100 ร้านค้า ยังไม่หมด ยังมีสินค้าชุมชน งานหัตถกรรมชนเผ่าแบบวัฒนธรรมดั้งเดิม อย่างผ้าทอ เสื้อผ้า ไปจนถึงเครื่องจักสานสวยๆ ที่มีให้คุณเลือกช็อปอย่างจุใจ ไปรู้จักกับงานนี้กันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณธงครับ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ พี่ธงขาอยากให้พี่ธงเล่าถึงที่มาในการจัดงานปีนี้ให้เราฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ อา ครับก็เทศกาลสีสันกาสะลองเราจัดต่อเนื่องเป็นประจำมาทุกปีนะครับก็
ครับ
ในช่วงฤดูหนาวที่เข้าช่วงที่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยทุกปีเราก็จะนำ เรื่องราวทางวัฒนธรรมมาถ่ายทอดนะครับให้คนที่มาเยี่ยมชมคนที่มา
มา
มาเยี่ยม
มาเที่ยว
เที่ยว
เชียงรายนะครับก็ได้ชมได้รับทราบกันนะผ่าน
ค่ะ
อ๋อ
การทำอะไรใหม่ๆเป็นพิเศษพิเศษทุกปีครับ
ถ้างั้นผมถามหน่อยครับว่า
อืม
ครับ
ไฮไลต์ของปีนี้คืออะไรครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ธง
ก็ไฮไลท์ของเราจะมีอยู่เราเรียกว่าเป็น5แลนด์มาร์คที่สำคัญนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็จะเป็นไฮไลท์ที่เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ
อ
โอื้
ม
ต้นคริสต์มาสก็คือทุกปีเราก็จะทำต้นคริสต์มาสที่เรียกว่าต้องเป็นเอกลักษณ์
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นอัตลักษณ์ของเชียงรายมาทำ
อืม
ไม่เหมือนที่ไหน
ไม่เหมือนที่ไหนครับครับ
สวยงามแน่นอนนะครับอย่างที่
อืม
ก็
2ล่ะครับ
อย่างที่2ก็จะเป็น เทศกาลไอ้กา
ต
ดสลองใน market ครับ
ตลาดนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเป็นรวมเอาร้านอาหารร้านอร่อยกว่าร้านร้านค้านะครับแล้ว
ค่ะ
นี่
ก็ร้าน craft อะไรต่างๆนะ มาขายตอนเย็น
อย่างแบบที่เห็นใน
ค่ะ
ทุกวัน
VTR แบบนี้เลยถูกไหมครับ
เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอออย่างที่ 3ล่ะครับผม
อันที่3ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นเชียงราย Dancing Flower นะครับ
อืม
อืม
ในช่วง1ธันวาคมถึง7ธันวาคมนะครับเราก็จะจัด พื้นที่ในศูนย์เรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นศูนย์ดอกไม้นะครับ
แบบเนี้ยอันนี้แค่ตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กๆในรายการคุณผู้ชมดอกไม้สวยๆแบบนี้แหละ
อ่า ครับ ครับครับ
อืม
จะไปอยู่ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย
ใช่ครับใช่ครับครับ
โอ้โฮสวยงามมากนะครับ
ครับ
อะจริงๆแล้วอีก 2ไฮไลต์เดี๋ยวเรามาเจาะเพิ่มกันแต่วันเนี้ยเห็นว่ามีของเป็นตัวอย่าง
อัน ใช่ครับ ครับ อา
sample มาให้ดู
ครับ
เริ่มต้นให้เราหน่อยได้ไหมครับ
เริ่มต้นด้วย ขนมก่อนนะครับขนมอันแรกจะเป็นขนม
อืม
ทองเสน่หาเป็นขนมไทยนะครับอบควันเทียนขนมไทยโบราณแล้วก็โรยด้วย
อา
ดอกกุหลาบนะครับอันนี้ก็จะเป็นอร่อยมากนะครับ
โอ้โฮ
นี่
ครับผม
นะครับ
ในเมื่อแขกรับเชิญบอกอร่อยมากขนาดนี้ก็ต้องชิมค่ะนี่
นี้ ใช่ครับ ครับ
นะครับผมต้องบอกว่าอันเนี้ยผมเห็นแล้ว
<chuckles>
อืม
ชอบมากด้วยนะเพราะว่ามันหาทานยาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีในงานด้วยซึ่งโอ้โฮอบควันเทียนเหรอเฮ้ยพี่ฝน
อา ครับ
ลองบอกรสชาติเราหน่อยสิครับว่ารสชาติเป็นยังไง
มันจะแบบว่ามีตัวหนึบๆอยู่ข้างในด้วย
ครับ
อืม
ข้างนอกเนี่ยจะหอมมากเลยค่ะหอมเหมือนแบบ
ครับ
เขาเรียกว่ากลิ่นแบบเหมือน
กลิ่นอบควันเทียนใช่ครับ
อบควันเทียน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าข้างในมีรสเปรี้ยวๆนุ่มๆด้วย
ครับ ครับ
แปลกแต่อร่อยมากๆค่ะ
ครับครับ
ผมอิจฉาพี่ฝนมากข้างๆเลยถัดมาข้างๆนะคุกกี้นี่อะไรครับอยากชิมบ้างแล้ว
อา <chuckles> นอกจากนั้นก็เป็นคุกกี้ดอกไม้ทานได้นะครับแล้วก็จะเป็นอาลัวที่ทำเป็นรูปดอกฟาแลนนะครับ
ค่ะ อื้อ
อืม
แล้วก็มีขนมสัมปนีขนมไทยโบราณกันที่เรียกว่าอร่อยละลายในปากเลย
ฮือ
โอ้
นะครับ
โอ้โฮแล้วดูแต่ละอย่างคือสวยมากเป็นรูปดอกไม้หมดเลยอะ
ครับ
ใช่จริงๆผมก็มองว่าซื้อเป็นของฝากเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าดูแบบดูดีมากเลยอะ
อืม ใช่
ครับ
แต่อันนี้สิ
น่าทานด้วย
ครับ
อันนี้นี่โอ้โฮคืออะไร
อันนี้
อุ๊ยอะไรอะครับ
คะเนี่ย
เป็นการผสมผสานนะครับเรียกว่าเป็นครัวซองฝรั่งเศสนะครับ
หือ
พอมาถึงทางเหนือก็มีผสมไส้แกงฮังเลเข้าไปก็เ
อื
ฮะ
ม
ป็นอะไรที่ใหม่ๆทำมาในงานนี้นะครับ
ขนมครัวซองไส้แกงฮังเล
นี่
ใช่ครับ
มันรสชาติ feel ประมาณไหนอะครับพี่ธงพอบอกเราได้ไหมครับ
อ่า คล้ายๆกับเราทานแกงกะหรี่อะไรแบบเนี้ยครับกับโรตี
อ
อ๋อ
คล้ายๆแบบนั้นนะครับ
า
อ๋อ
ครับ
อาโอเคครับ
ครับ
มีตัวแป้งข้างนอกแล้วก็มีไส้ข้างใน
ใช่ครับ ครับ
โอ้โฮเออ
ชิมได้ที่งานเท่านั้น
จริง
ใช่ครับ
นี่
ครับ
น่าสนใจมากนะครับผมถ้าถัดมาในเรื่องของกระเป๋าบ้าง
ครับ ถัดมาเป็น ใช่กระเป๋าไม้ไผ่สานกระเป๋ากระจูดนะครับ
อากระเป๋านะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีสบู่เป็นสบู่ดอกไม้นะครับเป็นกลิ่นหลายๆกลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นทิวลิปอะไรพวกนั้นนะครับ
อา
กระเป๋านี่สวยขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับก็
โอ้
กระเป๋าไม้ไผ่สานแล้วก็มาแต่งด้วย
สวยมาก
ผ้าผูกนะครับ
โอ้
โอ้โ
โอ้โฮ
ครับ
ฮ
แสดงว่าอย่างงี้นี่ก็คือแบบว่า มีใบที่เขาเรียกว่าทำกี่คนยังไงอะไรยังไงบ้างครับนานไหมทำแบบเนี้ย
กว่าจะได้ใบหนึ่ง
เออกว่าจะได้ใบหนึ่งเนี่ยครับ
ก็ต้องสั่งสมประสบการณ์ในการทำอันนี้มานานนะครับแล้วก็
สวย
ตกแต่งด้วยลายผ้าอะไรไปเข้าไป
สวยมาก
คุณผู้ชมไปอุดหนุนได้
นะครับ ครับ
ครับผม
อาแล้วเห็นบอกว่ามีเทียนด้วย
อืม
เทียนก็คือจะเป็น เทียนที่ทำพิเศษในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเทียนหอมเทียนอโรมาที่เรา
ค่ะ
ได้กลิ่นก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ
อื
เห็นว่าเฉพาะมีแค่ในงานด้วยชื่อ
ม
ในงานนี้ก็จะมี
ว่าอะไรนะครับคอนเซปต์อะไรครับ
มิสชาลอตครับที่เป็นขวดตรงกลางนะสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
Miss Charlotte
เฉพาะในงานนี้นะครับ
นะครับน่าสนใจมากครับถัดมาเรื่องของผ้าบ้าง
ครับ ถัดมาก็จะเป็นผ้าทอไทยลื้อนะครับก็
อื
อืม
ม
มีลักษณะพิเศษทำด้วยเทคนิค ยากง่ายหลากหลายมากนะครับก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับก็คือ
ถือเป็นผ้าอัตลักษณ์ของเชียงรายเลยไหมครับอย่างงี้
มาดูในงานได้
สีสวยมากรวมถึงเสื้อผ้าที่ฝนกับป๊อปปี้แล้วก็แพมใส่ด้วยอันนี้ก็ไปช็อปได้เหมือนกันเ
อ
ครับ
ป็นเสื้อจากดอยตุง
า
ดอยตุง
เหมือนกัน
อาถ้าพูดถึงดอยตุงก็ต้องมีผลิตภัณฑ์จากดอยตุงเต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้างครับนี่
ครับ ดอยตุงก็คือ มาครบทุกอย่างดอยตุงก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมทางด้านของทานได้ของขนมอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อา
ครับ
ค่ะ
การนำเอาของท้องถิ่นขึ้น
อืม
มาทำออกมาให้สวยงามทานได้แล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งดีไซน์อย่างเสื้อผ้าที่เราใส่ในวันนี้ก็
เออ ครับ
อืม
ไปเยี่ยมชมไปเลือกดูได้ในงานครับ
เออเห็นจริงๆว่าเรื่องของไฮไลต์มาต่อเห็นว่ามีน้องโตด้วยเหรอครับ
นี่
ครับผม
ยังไงบ้างครับสูง9เมตรเลยเหรอยังไงครับ
ครับ ก็ในงานก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีก2อันนะครับก็จะเป็น น้องโตที่น้องโตเป็นน้องโตหลากสีนะครับเมื่อก่อน
ค่ะ
อืม
จะเป็นสีเขียวๆแล้วก็อีกอันก็จะเป็น
ครับ
Shimmy and Shine ที่เด็กๆก็จะมาแสดง performance กันนะครับ
การแสดงของน้องๆเนาะ
น้องๆก็คือมาพบกันได้ทุกวันนะครับ
นะครับผม
อา
อา
ครับ
สุดท้ายนี้ครับให้พี่ธงบอกเราอีกทีครับว่างานจัดที่ไหนวันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
ครับ ครับเทศกาลสีสันกาสะลองนะครับเราจัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึง31ธันวาคมนะครับแล้วก็
ครับ ซึ่งผ่านมาแล้ว นะครับ
อืม
อีกอันก็จะเป็นที่สำคัญคือวันที่1ธันวาคมถึงวันที่7ธันวาคมก็จะเป็นเชียงราย Dancing Flower ที่เราจะทำ
ดอกไม้เหรอครับต้นไม้
ศูนย์การค้านะครับให้เป็นศูนย์ดอกไม้นะครับ
โอ้โฮ
นี่ คุณผู้ชม
ก็ขอเชิญไปเที่ยวด้วยกันครับ
ต้องไปเลยค่ะเซ็นทรัลเชียงรายนะคะใครมีโอกาสปีใหม่นี้หรือตอนนี้จะไปเลยก็ได้วันนี้ขอบคุณมากๆ
ครับผม ขอบคุณ
ครับ
เลยค่
มากครับพี่ธงค
ครับ
ะ
รับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะถ้าเกิดว่าคุณชอบทานมากเลยคือพายกรอบร้านนี้นี่บอกเลยว่าเด็ดมาก
อืม
และพี่บุชค่ะวันนี้จะพาไปชิมของอร่อยที่ฟุกุโอกะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ จากร้านขนมคุณอ้อมค่ะ วันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับใครที่ชอบกินพายกรอบนะ
อืม
ถ้าไม่ได้ชิมร้านนี้นะ พลาดจริงๆนะ บอกเลย
อา
เขาบอกว่ามันโอ้ยต้องชิมอ่ะพี่ฝน
อา
พูดไปแบบนี้คุณผู้ชมไม่รู้
งั้นพี่จะพลาดได้ยังไงนี่ต้องชิมเลยค่ะคุณผู้ชมขาจะได้รู้ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะนี่
นี่ ชิ้นเดียวไม่พอจ้ะบอกเลย เดี๋ยวหลังจากนี้จบรายการเราก็กินต่อยาวๆค่ะ
อืม
เป็นไง
กรอบและมันมีความแบบบางเพราะฉะนั้นเวลากลับกัดไปทุกคำมันจะแบบอื้อฮือกรอบ
นี่ ใช่ไหม แล้วหอมเนยมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
เขาบอกว่าใช้เนยสดแบบแท้ 100% นะคะ และที่สำคัญคือใช้เวลาในการทำ10 ชั่วโมงอะคิดดูว่ามันยากขนาดไหน โอ้โหไม่มีทางทำเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบซื้อเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วมีหมูแท่งด้วย
อืม
ราคาเริ่มต้นที่150 บาท หมูแท่งของเขาจุดเด่นก็คือไม่มีแป้ง
ค่ะ อา
โปรตีนล้วนจ้าหรือจะเป็นหมูหยองอันนี้ก็ใช้เวลา10
นี่
ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้โฮแต่ละอย่าง
เนี่ย คือเราไม่ใช่คนทำกับข้าวเนาะเราไม่รู้แต่บอก
ไม่ทำ
ไม่ทำเลยซื้อเร็วมากเลยแป๊บเดียว150
ซื้อดีกว่า อืม
บาทถูกมากๆถ้าเป็นห่อใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน
พายกรอบอาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมขาพายกรอบอันนี้ถุงเท่าไรจ๊ะ
อันนี้300
โอ้โฮ
กินไปเถอะเยอะมากไม่รู้กี่ชิ้นสุดยอดเลยหรือจะเอาเป็นห่อเล็กก่อนก็ได้นะนี่
เยอะจริง อืม
150 บาทบอกเลยว่าซื้อไปอ่ะ
อา
อร่อย
เพลิน
เพลินอย่างที่บอกนะคะวันนี้โปรโมชั่นนะถ้ารีบโทรมาตอนนี้นะคะไม่พลาดแน่นอนค่ะต้องรีบสั่งซื้อเลยโทรมานะคะ 086-973-1770 ค่ะส่วนวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าบุชเขายังอยู่ญี่ปุ่นนะจ๊ะไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรอยู่
อืม
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน
สวัสดีจากเมืองฟุกุโอกะญี่ปุ่นครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ ไปตะเวนกิน 3 ร้านเด็ดกันครับ
ร้านแรกนะครับอยู่ใกล้สถานีฮากาตะผมจะพาทุกคนไปทานเมนูเด็ดที่ชื่อว่าจำปงครับผมเขาจะหน้าตาแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมเมนูจำปงเป็นเมนูอาหารขึ้นชื่อของเมืองนางาซากิเกาะคิวชูครับเป็นลูกผสมของวัฒนธรรมจีนและญี่ปุ่นเขารวมวัตถุดิบตามท้องทะเลและป่าเขาที่เต็มไปด้วยรสชาติครับผมสั่งแบบทอดไปซึ่งเขาเป็นเส้นสราอุด้งทอดซึ่งเหมือนกับหมี่กรอบเลยครับท่านผู้ชมหน้าตาน่าทานมากเดี๋ยวขอเพิ่มสึหรือน้ำส้มสายชูลงไปสักหน่อยครับ
ผมทานจะหมดแล้ว กินไปกินมาผมรู้แล้วคล้ายๆเมนูไหนที่บ้านเราโกยซีหมี่ครับผม อยากจะบอกว่าใครชอบโกยซีหมี่นะครับ จะต้องชอบจานนี้มากแน่ๆเลย เพราะว่าคือหมี่เขากรอบเบากำลังดีเลย เอาเป็นว่าใครผ่านมาฟุกุโอกะนะครับ ห้ามพลาดนะครับผม
ร้านต่อไปนะครับอยู่ในสถานีฮากาตะเลยครับคิวจึ้งมากครับผมเป็นร้านครัวซองจิ๋วที่ผมไปอ่านรีวิวจากคนไทยมาส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะต้องแวะซื้อกันทุกคนเลยครับ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับยิ่งหอมเนยฟุ้งไปทั่วสถานีรถไฟเลยครับเขามี3รสด้วยกันครับรสต้นตำรับรสช็อกโกแลตและรสมันหวานเดี๋ยวผมขอเหมาทั้ง3รสและไปกินบนรถไฟชินคันเซ็นกันครับผมโอ้โหอยาก confirm เลยครับว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆหอมเนยสุดๆและร้านที่3นะครับผมจะพาไปที่ร้านปิ้งย่างสไตล์ยากิโทริซึ่งเมนูที่ผมสั่งเป็นไก่เนื้อและก็เครื่องในรวมเสียบไม้ย่างครับ โอ้โหยิ่งได้เห็นเชฟชาวญี่ปุ่นเขายื่น grill อาหารต่อหน้าผมแบบนี้คนที่ชอบทำครัวอย่างผมยิ่งฟินยิ่งดื่มด่ำไปกับบรรยากาศนี้สุดๆไปเลยครับและเขาปิ้งทุกอย่างกำลังดีเลยครับหอมกลิ่นเตาถ่านส่วนเนื้อเนี่ยก็นุ่มมากครับขอปิดท้ายด้วยเมนูมอสซึนาเบะต้มแซ่บแสนอร่อยของดีจังหวัดฟุกุโอกะครับวัตถุดิบในหม้อนะครับหลักๆจะเป็นเครื่องในวัวกับผักชนิดต่างๆแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็นพริกครับซึ่งจะมีความเผ็ดนิดๆเอาไว้สดกำลังดีครับยิ่งทานคู่กับของปิ้งเสียบไม้ยิ่งอร่อยครับ
โอ้โห วันนี้อิ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ผมจะพาไปชิมอะไร สวัสดีครับ
มาครับ ถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลฮะนี
ผู้โชคดีวันนี้ค่ะ คุณวิรากรค่ะ
่ นะครับผมระหว่างนี้นะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการเข้าภาพยนตร์แล้วนะครับของบัวผันฟันยับนั่นเองซึ่งวันนี้เขามีกิจกรรมด้วยครับ
ใช่ค่ะ มีไลฟ์นะคะ ชื่อว่างานบัวผันฟันแฟร์ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะ ทาง Facebook YouTube TikTok แล้วก็ CS3 Thailand ค่ะ รวมถึงแอปพลิเคชันของช่อง 3 เหมือนกัน เจอพี่แอนทองประสม น้องกัฟคณาวุฒิ พี่ฮายอาภาพรค่ะ แล้วก็นักแสดงอีกเพียบเลย
การันตีนะฮะความสนุกสนานนะฮะบอกเลยว่าขำแน่นอน
แน่นอนฮาและสนุกแน่นอนโอ้ยคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วก็ไม่ยอมรับสายไม่เป็นไรขอไปแจกพรุ่งนี้แทนเนาะ
ครับผมนะวันนี้ไม่เป็นไรครับแต่ว่า รายการข่าวสามสีนะครับพิธีกรเขาก็มารอแล้ววันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง
อยากให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะวันศุกร์นี้เราจะมีคอนเสิร์ตสามสีสัญจรที่ชลบุรีนะครับ
เราไปกันด้วย
ใช่ครับศิลปินคับคั่งแน่นอนรับรองว่าความสนุกล้นแน่นอนครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรอชมข่าวสามสีด้วยแล้วรอดูสัญจรด้วย
อยากกินขนมบนโต๊ะมากเลยฮะ ห่อใหญ่มาก
ห่อละ300แต่ว่าเดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวซื้อให้เนี่ย
จัดครับ
ซื้อให้
เราลารายการก่อนค่ะหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า